ซึ่งก็อย่างที่บอกนะมันไม่น่ามี limit เพราะว่า มันก็ไม่ได้มีใครจ้องที่จะหักหลังใครเพื่อที่จะไปนู่นไปนี่มันไม่รู้ทำทำไม ใช่ป่ะทำไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรกับชีวิตอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็คงเป็นมิตรภาพที่ดีที่เกิดขึ้นไปเรื่อยๆแบบยัง อ่ะพอมันดีอ่ะเราทำงานก็มีความสุขกินข้าวก็มีความสุขไม่ทำงานก็มีความสุขหรือแบบไม่ได้เจอกันนานๆกลับมามัน ก็ยังแบบเข้าหากันแบบตรงๆไม่ได้แบบมีใครแอบซ่อนมีดอะไรไว้อะไรเลยเงี้ยมันก็ผมว่ามันเป็นดีนะ
ครับ
ก็น่ารู้จักกว่าเดิมขึ้นไปอีก ใช่ก็ได้เห็นมุมที่อ่อนไหวขึ้นแบบว่าอ่อนไหวกับเรื่องไหนแบบเป็นกังวลกับเรื่องไหนอะไรเงี้ยได้เห็นกันและกันมากขึ้น
อย่าเขินเวลาได้ยินคำเฉยๆอย่าเฉยทำเป็นไม่เคยสนใจ
คือตอนนี้มัน
อาจฟัง
เท่าที่ผมดูนะมัน
เป็นคำไม่ชินหูใคร
คือเขาไม่ได้ไม่มีอะไร
บางคน
ไม่ค่อยมีอะไรน่าห่วงนะ ห่วงแต่ แบบว่า นั่นแหละ อาจจะเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า แบบบางอย่างที่ แบกรับไว้ก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้เท่านั้นครับเพราะว่าโอ้เรื่อง
อ่า
เขามี plan ที่จะแบบ อ่ะ สร้างบ้านซื้ออะไรก็นั่นแหละ
การใหญ่ใช่ไหม
มันการใหญ่มันแบบมีการใหญ่ ก็อาจจะต้องเครียดช่วงนี้อาจจะต้องเครียดนิดนึงก็ เป็นกำลังใจให้แล้วกันสู้ๆขอให้แบบทุกอย่างราบรื่นไปได้ด้วยดี ครับผม
อืม นี่ก็อันนี้นี่ก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะอย่างที่ผมมองอ่ะเพราะว่า ก็ไม่ค่อยห่วงอ่ะแบบอยู่ แต่ก็ดูเป็นคนมีการใหญ่เหมือนกันแต่ว่าการทำการใหญ่ก็ มันต้อง วางแผนแยบยลก่อนนะใช่ไหม